อย่างที่หนุ่มๆวง New Hope Club ศิลปินป๊อปทริโอมากความสามารถจากอังกฤษแจ้งเอาไว้นะคะ ว่าในการสัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวว่าพวกเขาเนี่ยพาผลงานเพลงใหม่อย่าง Call Me a Quitter Whatever ค่ะ ที่เพิ่งปล่อยมาแล้วก็เปิดโชว์สดๆ ต่อหน้าแฟนๆ ชาวไทยเลย กับการคัมแบ็กเยือนไทยในรอบ 3 ปีค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าที่งาน Know Me Better Exclusive Showcase in Bangkok ซึ่งจัดกันที่ลานอัฒจันทร์สยามสแควร์วัน เมื่อวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับ 3 หนุ่ม Reece Bibby Blake Richardson George Smith นั่นเองนะคะทำตามสัญญาด้วยการจัดเต็มความไพเราะ สนุก ฟินไปกับหลากหลายบทเพลงฮิตโดนใจทั้งเก่าและใหม่ค่ะ แล้วก็ไม่นับรวมช่วงตอบคำถามจากแฟนคลับผู้โชคดีนะคะ และเล่นเกมชาเย็น ซึ่งแฟนคลับชาวไทยก็มาร่วมร้อง ร่วมเล่นกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ งานนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าแฟนๆ ก็ไม่หวั่น แล้วก็ทำเอาความฟินเนี่ยปริมกลับบ้านไปตามๆกัน ทั้งตัวศิลปินแล้วก็แฟนคลับกันด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ